ทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว โฟร์ เค Smart ที วี รุ่น เอ็กซ์ อาร์ ห้าห้า เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ นั่นเองจากแบรนด์ Sony และความคมชัดของเฉดสีเนี่ยตรงจริงแบบนี้เลย เห็นไหมคะตัวนี้เวลาแบบไฟสะท้อนหยดน้ำน่ะตัวนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยทีเดียวในเรื่องของรายละเอียด
ครับ อืม
detail ต่างๆของภาพค่ะพี่คิว
ครับ นี่หรือเพียง
สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หกสิบ นิ้วแบบนี้ค่ะ สี่ ที ซี หกศูนย์ สี่ เค วัน เอ็กซ์ จากแบรนด์ Sharp
ซึ่งนะฮะก็เป็นคล้ายๆ Google เหมือนกันพี่มินครับ ใช้ <coughs> ในเรื่องของ Chromecast ได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงครับ นี่ฮะ ด้านบนแบบนี้เลยคลิกเพื่อพูดนะฮะ หรือผ่านรีโมทแบบนี้ก็ได้ Google Assistant ต่างๆนะครับพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
แอล จี นั่นเอง หกสิบห้า นิ้ว โฟร์ เค Smart ที วี มาพร้อม Magic Remote ให้แล้วค่ะ รุ่น หกห้า Up เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ พี ที บี เขามีเลยนะในเรื่องของ motion การเคลื่อนไหวการเล่นเกมกับเกม Optimizer อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะ ในเรื่องของการที่มีกราฟิก เอช ดี อาร์ ที่ปรับแต่งเป็นพิเศษเลย เพิ่มการหน่วงเวลานะคะ และลดในเรื่องของ Input lag เนี่ยที่ต่ำกว่าที่เคยด้วยนะคะ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หกห้า เอ หกพันห้าร้อย จี จาก Hisense นั่นเองและ
ติได้อย่างดีเยี่ยมเลย เอช ดี อาร์ เท็น Pro พลาดไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าทีวีรุ่นท็อปต้องรองรับแน่นอนในเรื่องของภาพแบบนี้ และยังมี Dolby Vision ค่ะ ปกติอยู่ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้มาอยู่แล้วในทีวีของเรานั่นเอง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้กับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บี ที ยู เป็นแบบอินเวอร์เตอร์
มาฮะ
สี่สอง เอ บี บี ศูนย์หนึ่งแปด สามแปด เอ บี บี ศูนย์หนึ่งแปด จากแบรนด์ Carrier จุดเด่นๆ
ว้าห้าจุดเด่นห้าจุดเด่นมาไล่มาเลยไล่มาเลย
อ่ะห้าจุดเด่นเลยนะรุ่นนี้อ่ะอีกชื่อหนึ่งคือ Mercury เนาะทุกท่าน
อือฮึ
Ice Cleaning ค่ะพี่คิว
อ่ะฮะคือ
ในเรื่องของการทำความสะอาดตัวเองด้วยการละลายน้ำแข็งนั่นเองหลังการใช้งานเนี่ยเขาจะมีการละลายน้ำแข็งอัตโนมัติในเรื่องของแผงไฟเย็นนะคะ เลยเหลือเพียง
มา
สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทเท่านั้น
หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับ ขนาด สิบจุดห้า กิโลกรัมรุ่น เอฟ วี หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เอช สาม วี จาก แอล จี
ระบบถนอมเนื้อผ้าอัจฉริยะอย่าง เอ ไอ ดี ดี ค่ะ
อ่ะตัวนี้ยังไง
สุดชาญฉลาดเลยพี่คิว ในเรื่องของการทำงานของเขาตัวนี้เขาจะช่วยในการประเมินให้
อือฮึ ครับ
ว่าผ้าพี่คิวเนี่ยเป็นรูปแบบเนื้อผ้าแบบไหน
อืม
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองประตู สิบสี่จุดแปด คิว สีเงินอินเวอร์เตอร์ เอ็น อาร์ บี เอ็กซ์ สี่ เจ็ดหนึ่ง สี่ พี เอส ที จากแบรนด์ Panasonic
เรื่องการของผักต่างๆนะ ในเรื่องของ Prime Fresh เนี่ยคุณเก็บเนื้อสัตว์ต่างๆครับ
พิเศษเลยนะช่องนี้
ใช่พี่มินเนื้อปลาต่างๆเก็บจากตรงนี้ได้รักษาความสดได้ดีซึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยสามารถหยิบมาใช้งานได้เลยทำอาหารได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเพรสเซอร์ยืดหยุ่นนะแล้วก็ปรับพลังงานได้ดีเลยรวมถึงมี silver ion ด้วยนะครับยับยั้งเชื้อแบคทีเรียต่างๆภายใน
ใช่ เหลือเพียง
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบ บาท